สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันอังคารที่ สิบ มิถุนายนนะครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา สี่ คู่นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าคู่ วี ไอ พี ทั้งหมด สอง ตัวที่ผมให้ไปนะครับก็ทำงานทั้งหมด สอง ตัวเลยครับเมื่อวานโดยคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของโครเอเชียพบกับสาธารณรัฐเช็กนะครับผมให้ไปทางสูงนะครับคู่นี้ก็สูงตามคาดเลยสูงปี๊ดนะครับที่ ห้า ประตูต่อหนึ่งคู่นี้ก็ทำงานกันไปครับส่วนอีกคู่นึงนะครับเป็นคู่ของเบลเยียมกับเวลนะครับคู่นี้ผมก็ให้ไปทางสูงเหมือนกันครับสูงกว่าคู่เมื่อกี้ครับอยู่ที่เจ็ดลูกครับเป็นเบลเยียมชนะเวลไป สี่ต่อสามครับคู่นี้ก็ทำงานกันไปเหมือนกันครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับเนเธอร์แลนด์พบกับมอลตานะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราคู่ที่สองฟินแลนด์พบโปแลนด์คู่ที่สามญี่ปุ่นพบอินโดนีเซียและคู่ที่สี่ครับเกาหลีใต้พบกับคูเวตนั่นเองครับและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างเนเธอร์แลนด์กับมอลตานั่นเองครับเป็นศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับเตะกันมาตีหนึ่งสี่สิบห้าราคาแรกเปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ต่อ สามจุดห้า ครับผลงานในตารางของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ก่อนนะครับอยู่อันดับสามครับเพราะว่าแข่งแข่งไปแค่หนึ่งนัดครับชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ครับยิงได้สองเสียศูนย์มีอยู่สามแต้มส่วนมอลต้านะครับแข่งไปสามนัดแล้วครับไม่ชนะใครเลยครับโดยเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองครับยิงได้ศูนย์เสียสามมีอยู่แค่หนึ่งแต้มครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนด้วยนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์นะครับชนะสองเสมอสามครับนัดล่าสุดชนะฟินแลนด์ครับสองต่อศูนย์ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นสามนัดล่าสุดครับรวมไปถึงนัดที่ชนะฮังการี สี่ศูนย์ ด้วยทางฝั่งของมอลต้าครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับนัดล่าสุดเสมอกับลิทัวเนียครับศูนย์ต่อศูนย์ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดเดียวเลยครับที่ชนะลิกเทนสไตน์ครับ สองศูนย์ มาดูตัวผู้เล่นหลักๆกันบ้างครับที่คาดจะลงของเนเธอร์แลนด์ครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับโดยมีมาร์คเฟคเคนเดนเซลดุมฟรีแยนพอลฟานเฮกเก้เวอร์จิลฟันไดเยโรฮาโตเทียนี่ไรเดอร์สแฟรงกี้เดยองเจเรมี่ฟิมปงจัสตินไคเวิร์ดโคดี้กักโปและก็เมมฟิสเดอร์ปายครับส่วนมอนต้าครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับโดยมีเฮนรี่โบเนโลเอนริเกเปเป้เจมส์คาราเกอร์แซคมุสเคตโจเซฟเอมบองแมทธิวเกียร์ไมเออร์อเล็กซานเดอร์ซาตาเรียโนไรอันคาเมนซูรีเท็ดดี้คูมาคิเรียนเอ็นโวโกและก็พอลเอมบองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ทางฝั่งของอัศวินสีส้มครับอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์แล้วครับจึงไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องหนักใจครับกับคู่แข่งอย่างมอนต้าแล้วก็ต้องยอมรับว่ามอนต้าก็เป็นรองอยู่เยอะพอสมควรครับในแง่ของชื่อชั้นแถมผลงานพวกเขาก็ไม่ชนะใครเลยมาตลอดสามเกมที่ผ่านมาด้วยครับกับเกมนอกบ้านนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้โปแลนด์ไปศูนย์ต่อสองมาหมาดๆด้วยครับและผมมองว่าฮอลแลนด์ครับถือต่อ สามจุดห้า ก็จริงครับแต่ด้วยขุมกำลังและก็แนวรุกที่จัดว่าจี๊ดเอาเรื่องครับเชื่อว่าหวังเห็นสกอร์ขาดลอยได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้เนเธอร์แลนด์ชนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อเนเธอร์แลนด์ที่ สามจุดห้า ครับ คู่ที่สองของเราในวันนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในศึกคัดบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะครับเป็นการพบกันระหว่างฟินแลนด์กับโปแลนด์นั่นเองครับเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าราคาแรกเปิดให้โปแลนด์ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับฟินแลนด์อยู่อันดับสองรองจ่าฝูงครับแข่งไปสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงได้สามเสียสี่มีสี่แต้มส่วนโปแลนด์ครับจ่าฝูงครับแข่งไปสองนัดเองครับน้อยกว่าหนึ่งนัดแต่ก็ชนะไปถึงสองครั้งครับเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ครับยิงได้สามเสียศูนย์มีอยู่หกแต้ม head to head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นโปแลนด์ครับชนะได้สามครั้งและอีกสองครั้งก็เสมอกันไปครับครั้งล่าสุดเป็นโปแลนด์เปิดบ้านถล่มฟินแลนด์ไปห้าประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟินแลนด์ครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดเสมอกับแพ้ฮอลแลนด์ครับศูนย์ต่อสองส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะมอลตานัดเดียวเท่านั้นครับส่วนโปแลนด์ครับชนะสามแพ้สองครับสามนัดล่าสุดนี้ก็ชนะรวดเลยนะครับโดยไปชนะมอลโดวามาครับสองต่อศูนย์ในนัดล่าสุดส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นสองนัดล่าสุดที่ลงเตะเลยครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ฟินแลนด์ครับเริ่มออกลูกเป๋ให้เห็นครับหลังเปิดบ้านแพ้ฮอลแลนด์ไปศูนย์ต่อสองครับทำให้ตลอดสองเกมหลังสุดพวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอครับแม้เกมนี้จะได้โอกาสเล่นในบ้านต่อเนื่องครับอีกนัดแต่เชื่อว่าเหนื่อยพอตัวครับกับการลุ้นชัยในเกมนี้กับการเจอโปแลนด์ครับทางฝั่งผู้มาเยือนที่มีปัญหาหนักใจเข้ามาเรื่องของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับหอกตัวชูโรงถอนตัวจากทีมชาติกระทันหันครับแต่ภาพรวมกลุ่มแกนหลักยังคงอยู่กันพร้อมหน้าครับเชื่อว่าไม่ถึงกับกระทบหนักครับภาพรวมนักเนื่องจากฟอร์มถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่สูงอยู่แล้วครับเมื่อมองจากราคาบอลในเกมนี้ครับทางฝั่งของโปแลนด์จะถือต่อถึง ศูนย์จุดห้า ครับกับการเบียดชนะพื้นที่เพื่อหวังให้ลุ้นอิ่มเต็มจานครับดูทรงแล้วไม่ใช่ใช่เรื่องยากครับที่การลุ้นครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้โปแลนด์ชนะไปสกอร์สามประตูหนึ่งครับให้อยู่ต่อโปแลนด์ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่สามนะครับมาในศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียกันบ้างครับเป็นการพบกันระหว่างญี่ปุ่นกับอินโดนีเซียครับเตะกันเวลาห้าทุ่มสามสิบห้านาทีครับราคาแรกเปิดให้ญี่ปุ่นต่อถึงสองลูกเลยตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับทางฝั่งของญี่ปุ่นก็เป็นจ่าฝูงครับแข่งไปเก้านัดชนะหกครับเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้ยี่สิบสี่เสียสามมีอยู่ยี่สิบแต้มส่วนอินโดนะครับอยู่อันดับสี่ของตารางครับแข่งไปเก้านัดชนะสามเสมอสามแพ้สามครับยิงได้เก้าเสียสิบสี่มีอยู่สิบสองแต้ม head to head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่สั่งสองครั้งครับแล้วเป็นญี่ปุ่นชนะรวดทั้งสองครั้งครับโดยครั้งล่าสุดเป็นอินโดนีเซียแพ้ญี่ปุ่นไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของญี่ปุ่นครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดแพ้ออสเตรเลียครับศูนย์ต่อหนึ่งส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมีอยู่นัดเดียวเท่านั้นครับก็คือนัดที่ชนะอินโดนีเซียนั่นแหละครับทางฝั่งของอินโดบ้างครับชนะสองแพ้สามครับนัดล่าสุดชนะจีนครับหนึ่งต่อศูนย์ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะบาเรนกับแพ้เวียดนามนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ก่อนวิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับต้องบอกว่าไม่มีลุ้นอะไรกันแล้วทั้งคู่ครับในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเพราะญี่ปุ่นเข้ารอบสุดท้าย World Cup สองพันยี่สิบหก ในฐานะแชมป์กลุ่มแน่นอนอยู่แล้วครับส่วนอินโดครับก็ผ่านเข้ารอบต่อไปเช่นกันครับแต่ยังมองว่าเจ้าบ้านครับยังคงมุ่งมั่นตามสไตล์ซามูไรบลูครับอีกทั้งได้ลงเล่นใน ถิ่นทิ้งทวนด้วยครับประกอบกับต้องล้างอายนัดที่ออกไปแพ้ออสเตรเลียศูนย์ต่อหนึ่งครับจึงมองว่าสามแต้มแน่นอนครับขณะที่อินโดครับคงเล่นแบบประคองมากกว่าครับพอบรรลุเป้าหมายด้วยการปราบจีนครับแล้วก็มาตรฐานเป็นรองแดนประดิบอยู่เยอะครับก็คงไม่ต้องดิ้นรนเพื่อเก็บแต้มกลับออกมาครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้พระญี่ปุ่นชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อญี่ปุ่นที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ และคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเกาหลีใต้กับคูเวตครับศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียนะครับเตะกันเวลาหกโมงเย็นราคาแรกเป็นให้เกาหลีใต้ต่อ สองจุดสองห้า ครับผลงานในตารางของคู่นี้นะครับทางเกาหลีใต้ก็อยู่อันดับหนึ่งครับจ่าฝูงของตารางครับแข่งไปห้านัด ชนะห้าเสมอสี่ครับแพ้ศูนย์ยิงได้สิบหกเสียเจ็ดมีอยู่สิบเก้าแต้มส่วนคูเวตครับบ๊วยของกลุ่มครับแข่งไปเก้านัดครับชนะศูนย์เลยครับเสมอห้าแพ้สี่ยิงได้เจ็ดเสียสิบหกมีอยู่แค่ห้าแต้มเท่านั้น head to head ห้านัดหลังสุดนี้นะครับก็เป็นเกาหลีใต้ครับสามารถเก็บชัยไปได้รวดเลยครับห้านัดโดยนัดล่าสุดเป็นคูเวตแพ้เกาหลีใต้ไปหนึ่งประตูต่อสามนั่นเองครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเกาหลีใต้ครับชนะสองเสมอสามครับนัดล่าสุดชนะอิรักครับ สองศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นสองนัดที่ชนะครับโดยไปชนะอิรักกับคูเวตเนี่ยแหละครับทางฝั่งของคูเวตครับแพ้สี่ก็เสมอไปแค่หนึ่งครับไม่ชนะใครเลยโดยนัดล่าสุดไปแพ้ปาเลสไตน์ครับศูนย์ประตูต่อสองและก็มีนัดเดียวที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับอิรัก สองสอง นั่นเองครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าเกาหลีใต้ครับการันตีตั๋ว World Cup สองพันยี่สิบหก แน่นอนแล้วครับและขอเพียงอีกแต้มเดียวก็จะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มครับแม้ผลงานในบ้านช่วงหลังจะเหนื่อยไปหน่อยครับเมื่อสะกดใจเจอแค่นัดเดียวตลอดสี่เกมหลังครับและหลุดเสมอไปถึงสามแมตช์ครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขาทิ้งทวนต่อหน้าแฟนบอลด้วยการพบกับคูเวตครับบ๊วยของกลุ่มที่ยังไม่ชนะใครในศึกคัดบอลโลกนี้เลยครับตลอดเก้าแมตช์ที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นออกไปเจอกับโอมานถล่มครับศูนย์ต่อสี่ครับจึงมองว่าแดนสมขาวครับมีโอกาสไล่ถล่มเกินสองเม็ดมีสูงมากครับเพื่อขอบคุณแฟนบอลเพราะฉะนั้นครับคู่นี้อเมริกาเกาหลีใต้ชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อเกาหลีใต้ที่ สองจุดสองห้า นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกเนเธอร์แลนด์พบกับมอลตานะครับทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์แม้จะต่อเยอะก็จริงครับแต่โดยชื่อชั้นและขุมกำลังของตัวผู้เล่นครับเหนือกว่าทางมอลตาพอสมควรเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้อยู่ต่อเนเธอร์แลนด์ที่ สามจุดห้า ครับคู่ที่สองฟินแลนด์กับโปแลนด์ครับให้อยู่ต่อโปแลนด์ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สามครับญี่ปุ่นกับอินโดนีเซียให้อยู่ต่อญี่ปุ่นที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า และคู่สุดท้ายครับเกาหลีใต้กับคูเวตให้อยู่ต่อเกาหลีใต้ที่ สองจุดสองห้า ครับแล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ